สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เสียกลางงานซะแล้ว เจ็ดเจ็ดนะครับ เขาไม่ค่อยได้ออกงานนะ ไฮดรอลิกผานหลัง ยกไม่ขึ้นนะครับโอ้ ตันซะแล้ว กัน รังผึ้ง ให้ดูสภาพนะครับ เธอไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับเพิ่งแบบทั้งปีทั้งชาติจะออกสักครั้งหนึ่ง เขาซื้อมาสอง สองสี่นะครับ ได้แต่โค้งผ่านใบผ่านไม่ได้ ตอนนี้ไฮดรอลิก ยกไม่ขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูสภาพทั่วไปขายกลางนาเลย ตรงนี้อยู่ประมาณ สิบหกนะครับอยู่ประมาณสิบหกอ่ะบอกเผื่อให้หน่อย นนเจ้าของยืนเอเตอยู่นน สิบหกขายแน่นะ แน่เปล่า อ่าสิบหกครับ อ่าสนใจทักทางคอมเมนต์นะ หรือว่าติดต่อแต่ทักทางคอมเมนต์ก็ได้ครับท่านผู้ชม ถ้าใครเป็นเพื่อนทาง Facebook ก็ทักทางแชทนะครับ ผ่านยกไม่ขึ้นนะครับไฮดรอลิกหลัง ไม่ทำงานซะแล้ว ให้ท่านผู้ชมดูสภาพ ทั่วไปเลย ปั๊มแบนนะครับ เดี๋ยวถ้ายก ได้หรือว่าทำงานได้เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชม ชมสักครู่หนึ่งแล้วไม่รู้จะเอากลับบ้านยังไงเนี่ยผานยกไม่ขึ้นเนี่ย จะจอดไว้นี่แล้วไปตามช่างมาหรือเปล่าหรือยังไง เขาได้แต่ผานหน้านะครับแต่ผานหลังก็ได้แต่ไม่ได้จานผานนะครับ อ่ะเจ็ดเจ็ดนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเจ็ดเจ็ด สิบหกเต็มเต็มเลย
ท้ายุ่ง
เจ้าของบอกจะขายแล้วไปซื้ออีโก้งมาแล้วไม่เอาแล้วฟอร์ดอำลาวงการ <laughs> อ่าเดี๋ยวดูดย้ายใจเย็นแป๊บนึงแล้วค่อยไปสตาร์ทใหม่ อ่า แล้วไม่มีลูกหลานเหรอ ลูกหลานมีไหม
มีลูกเต้าเขาก็มีแต่มันทำงานกันหมด
อ๋อ
ไม่ได้อยู่ต่างคนต่างอยู่
นี่ก็ปล่อยให้ผู้เฒ่ามาอยู่กลางทุ่งกลางท่าเนี่ย จะมาปรับพื้นที่บริเวณนี้นะครับแล้วทีนี้ ผานหลังยกไม่ขึ้นซะแล้วเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง อ่าเดี๋ยวจะลองสตาร์ทใหม่อีกครั้งนะครับแล้วก็ว่ากันจะเอายังไง แหมลูกหลานก็ปล่อยให้แกมาทำงานเนาะ แต่ว่าใบหน้าอย่างนี้นี่ถ้าการทำงานนี่ น่าจะเก่ามาก ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ก็เจอมาหลาย หลายคนละ อ้าวเผื่อจะดีขึ้น อ้าว อ่าเป็นไงยกขึ้นแล้ว นั่น <laughs> แม่สูตรมั่วๆนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันเนี่ยสงสัยน้ำมันไฮดรอลิกจะจะน้อยไปหน่อยหรือเปล่า อ่าดูการทำงานครับแสนหกจัดไป ขายจริงครับขายจริง แหมคิดว่าจะพูดตอนโมโห เอาขายก็ซื้อเลยกลัวอะไรแล้ว และจัดให้เลยครับ แหมแกก็ดูแล้วน่าจะแก่แล้วนะเพราะว่า ปีชาติจะออกสักครั้งหนึ่ง เนี่ยเหลือเกาะแค่นี้นะครับแล้วก็จะไถ โอ้เหลือบริเวณหลังโน่นอีกครับ โน่นด้านหลังนะครับท่านผู้ชม อ่าไปนิ่มๆจาน ชั่วโมงละแปดร้อยนะครับไถสองร้อยห้าสิบ อ่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็น ทำงานเสร็จรถกลับบ้าน จอดล้างให้เอี่ยมเดี๋ยวพาพวกมาดู อ่าได้ครบชุดนะครับ แสนหกนี่ได้ครบชุด อ่าดูสไตล์การขับเขาก่อน อ่าวางเลยจาน ทั่วให้ อ่าไม่ต้องรีบไปเรื่อย อ่าท่อแบนนะครับ เสียงเพราะด้วย อ่าทางหน้ามีล้างหรือเปล่าค่อยๆนะจานนะใจเย็นนะ โอ้มีไม้มีอะไรด้วย น่ามีแรงมีแรงครับถอยหลังปุ๊ดปัด เดี๋ยว นี่โมโหแล้ว เราจะอยู่กันไม่นานนะ จัดให้เต็มไปเลย แหมเมื่อกี้ยังอืดอาดอืดอาดอยู่เลย อ่าต้องขับอย่างนี้ให้เด็กๆมันดูหน่อย แล้วถ่ายดันเสร็จก็ ใช้ผานสับอีกครั้งหนึ่ง เหยียบให้จมเลยจาน อะไรเนี่ยถอยหลังเกียร์เต่าไงเนี่ยจาน เร็วเดี๋ยวเจ้าของที่มาเห็นเข้า ผมเอาใจช่วยอยู่ครับ นี่เบิร์นยางโชว์ ก็ประสิทธิภาพก็ยังใช้ได้อยู่นะทั้งเครื่องทั้งรถไม่ค่อยได้ใช้งานครับ อ้าวถอยปุ๊ดเลย อ่า เติมน้ำมันนิ่มมาหรือไงเนี่ย วัตถุประสงค์ของเจ้าของที่คือเอาแค่เตียนนะครับดูสะอาดหูสะอาดตาเฉยๆอ่าอย่าว่ากันนะท่านผู้ชมสไตล์เขา แม่แต่ผมชอบนะนานๆได้เจอท่อแบน เสียงเพราะดี นี่โชว์พลังหน่อย มันเป็นต้นอ้อแล้วก็ หญ้าขนนะครับท่านผู้ชม จะเหนียวหน่อย <laughs> อย่าว่ากันนะท่านผู้ชมนานๆได้ออกงาน แหมท่อดังเพราะดีจังเลย แล้วถามท่อที่ขายเปล่าแยกตัวจากรถ อ่า อ่ามีใครรู้จักบ้างนะครับเขาอยู่คลองคูนะครับ น้อยคลองคู โอ้โหขายซะแล้วขายกลางงานเลย ใบด้านหน้าเป็น C นะครับ ด้านหลังฐานเจ็ด C นะครับ นี่โยกตัวช่วยด้วยเป็นไงล่ะ แม่ยามบูก็มีบูกันนะเนี่ยเออ ไม่ธรรมดา เอาเริ่มเห็นดินแล้วนะครับท่านผู้ชม อีกหน่อยเดียว อ่าเริ่มลั่นแล้วเริ่มลั่นแล้วลงตัวแล้วมั้ง อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห วิ่งปูดเลย ว้า อ่าเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับ หลังจากที่ห่างเหินมานาน ตรงนี้หญ้าขนนะครับ อ่าลุยกันไปจาน อย่าไปกลัวมัน เชื่อผมเนี่ยผมช่วยพังมาหลายคันแล้วรถอ่ะ <laughs> มีหลุมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่าใช้ใบหน้าคำเอา ตั้งลามได้มาจาน อ่ากดกดหน่อย อ่าเหลือเกาะแค่นี้เอง ป่าอ้อกับหญ้าขนนะครับ อ่าเริ่มเห็นดินแล้ว มีหลุมไม่บ่อตรงไหนไม่ทราบนะครับ นี่ดูการนะครับสกรูถอยหลัง <laughs> อ่ะเหลืออีกหน่อยเดียวจาน เอาแค่เตียนหูเตียนตาพอไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะใช้ยาฉีด เอาผ่าเข้าไปเลยนี่ป่าอ้อ เอ๊ แหมพูดอย่างก็ได้ยิน หลุดเลยป่าอ้อครับ อ่าอะไรจะเกิดขึ้นให้เกิด อ่าเชื่อผมแล้วได้ดีทุกคันน่ะ ไม่พังก็เหลือน้อย <laughs> นี่เป็นไงสกรูถอยหลัง โอ้โห อย่าไปที่อื่นนะเดี๋ยวเขาไล่กลับบ้านจาน อยู่แถวนี้แหละเอาแค่เขารู้จักสนิทสนิทนะ แหมแล้วอยู่ติดถนนซะด้วย เออยังดียังมีต้นไม้บังอยู่ อ่าไม่มีใครเห็นแล้วจานโชว์ผลงานละ นี่รูดเลยต้นอ้อครับ นี่แน่ ราบเรียบสวยงาม อีกสักเที่ยวสองเที่ยวก็จะดูดีขึ้นเดี๋ยวใช้ผานสับตามหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวใช้ผาน สับ อีกครั้งนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ทิ้ง ให้เขาอยู่กับ <laughs> ความเดียวดายคนเดียวนะครับแล้วค่อยว่ากันใหม่พบใหม่โอกาสหน้านะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ ขายแน่ขายแน่วางผานแล้ว